ตอนฝึกชิโร่เป็นพิเศษ
เอาแล้วได้เวลากันแล้วนะ ชุดการแสดงที่เยี่ยมที่สุดของคณะฮิงุเรสคาของเราขอเริ่มโชว์สัตว์ป่าที่ดุร้าย
โอ้ โอ้ โอ้
นี่เลิกเก่าช้างน้อยสักทีสิลูก
พ่อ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 ชิโร่จะทำอย่างนั้นได้มั้งไหมนะพ่อ
อืมถ้าฝึกเป็นพิเศษก็อาจจะทำได้นะ
ถ้าทำได้แล้วเราก็จะเอาเข้าคณะละครสัตว์เลยนะ
เรื่องนั้นก็ถ้าเป็นหมาที่แสดงความสามารถได้แม้แต่คณะละครสัตว์ก็อาจจะกลายเป็นดาราได้นะ
โอ้ดาราเหรอดารา อ้าวมาแล้วนะชิโร่ เก่งจังเลย <laughs> ฉันจะต้องเนื้อหอมสำหรับพี่สาวทั่วโลกเลย
อ๋อ
<laughs> ฟังให้ดีนะชิโร่ฉันกับนายจะกลายเป็นดารานะ แต่ว่าหนทางสู่การเป็นดารานี่มันยากลำบากมากเลย เอาล่ะเรามาเริ่มฝึกซ้อมกันเลยดีกว่าน่ามา อาชิโร่ใช้หางยืนขึ้นแล้วก็ลอดใต้วางขาฉันมาเลย กระโดดมาที่ตักฉันเร็วๆเข้าชิโร่ เอ้ย อุ้ยมันยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอาละเอาที่ง่ายกว่านี้ดีกว่านะเอามา คอยดูให้ดีๆล่ะ ว่าตาเม่งกลิ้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 งวังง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 ังเฮ้ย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 
อ๋อตายแล้วอ๋ออ๋อตายแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย
ชิโร่ถ้าอย่างนั้นนะต้องทำได้แน่เลยใช่ไหมอย่างนี้อ้าวขี่รถ ไปเลยโซเลโซเลโซเลโซวิ่งไปชิโร่ชิโร่ชะเลชะเล
นี่ลูกชิโนสุเกะชิโร่ไม่อยากทำก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องมาสนใจหรอกนะ
ไม่ต้องสนใจไม่ได้ละนะผู้ปรับก็จะให้ทำเรื่องยากๆอย่างเนี้ยอย่างนี้มันไม่ใช่การฝึกซ้อมเลยใช่ไหมล่ะ
เหรอ
อืมควรจะเริ่มจากพื้นฐานก่อนอย่างขอมือนั่งลงอะไรแบบนี้ชิโร่ขอมือสิ ขอมือจ้ะขอมือชิโร่ขอมือ อ่า อ่าเห็นว่าทำได้แล้วเก่งมากเก่งมากถ้าทำได้แล้วล่ะก็ก็ต้องชมให้มากๆนะ
เหรอ แม่ครับขอมือ
ห้อง
ขอแม่นั่งลง
ห้อง
โอ้ทำได้แล้วเก่งมากเก่งมากชมไว้ชมไว้เก่งมาก
อ้าวนี่
โอ้ย
บางทีควรฝึกอบรมลูกเป็นพิเศษซะก่อนนะเนี่ยแม่น่ะ
ไม่ต้องวุ่นวายก็ได้ ย เอาละชิโร่ดีมากเอาละกระโดดเลย
แหมพยายามกันใหญ่เลยจะได้ผลบ้างหรือเปล่านะ ดูสิ
อ่าไม่ได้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 ดูไม่ได้นะดูไม่ได้เพราะว่านี่เป็นการฝึกพิเศษที่เป็นความลับของผมกับชิโร่
อ้าว เหรอแหมแต่ว่าขอดูนิดเดียวอ่ะ
ไม่ได้ถ้าพ่อกับแม่แล้วก็ตอนนั้นจะแสดงให้ดูแน่นอนเลยล่ะตอนนี้ห้าม
เหรองั้นค่อยมาดูทีหลังนะแม่รอดูผลอยู่นะลูก
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าใช่ใช่ลืมซะสนิทเลยต้องรีบไปเลยต้องรีบไปจัดการเสื้อผ้าที่จะซักแล้วล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะ อ๋อช่างเป็นแป้นกระโดดที่ดีอะไรอย่างนี้นะชินจังเอาเสื้อผ้าที่เพิ่งจะซักเสร็จมาทำอย่างนี้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆ
เออเออคือคือคือว่าคือว่าแม่ครับอ่ะกับข้าวเย็นนี้ทำอะไรกินล่ะแม่อ๋อ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องคุยเลยนี่
กลับมาแล้ว อ่ะชินสุเกะล่ะ
เอ๊ะแป๊บเดียวหายไปไหนอีกแล้วล่ะเนี่ย
อืมอืม
หืม
นี่ นี่มิสเอะ นั่นไง
ฮะ อืม
พ่อครับถ่ายให้ดีๆนะครับ
อ่ะพร้อมแล้วเมื่อไหร่ก็บอกนะอ่ะเอาเอาไง
เออเออเออคือคือคือถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นชิชิชิโร่ไปเลย
แย่จังเลยทำไมนะลูกเราเนี่ยถึงต้องตื่นเต้นเวลาถูกถ่ายวิดีโออย่างนี้ทุกทีล่ะ
เออเออคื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 อเออเออเออชิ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 โนสุเกะ and ชิโร่
ยอดไปเลยเขาดูมานานแล้วดาราใหญ่
ว้าวเท่จังเลยเชียร์พยายามก็นะ
เอาละนะ อ่า มาเลยนะชิโร่นะโชว์ฝีมืออย่างแรกเลย ชิโร่ขอมือ เอาขอมือดิขอมือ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 ไม่ใช่ขอหางอ่ะต่อไอ้ไม่ได้เลือกชิโร่ต้องแสดงที่ฝึกซ้อมพิเศษให้ดูดูหน่อยดิเร็วๆเข้าทำหน่อยทำหน่อย
ยุย
อ่างชิโร่เอาที่ถนัดเลยดีกว่านะหนึ่งสองสามนั่งลง หนึ่งสองสามนั่งลง เออเอานั่งลงได้แล้ว นั่งสินั่งสิบอกให้นั่งก็นั่งสิ
ฝึกซ้อมมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
นั่งสิเอออย่างนั้นชิโร่กระโดดอ้าว บอกแล้วไงว่านั่นมันวาตามะกลิ้งกลิ้งต่างหากเล่าก็บอกให้กระโดดน่ะเร็วๆก็สิฟิวฟิววาตามะกลิ้ง โธ่
อืม นี่ชินสเกะเรื่องของความตั้งใจไม่ดีนะลูก
ใช่แล้วจ้าพยายามเข้าสิจ๊ะ อืม อืมตั้งใจฝึกซ้อมเป็นพิเศษขนาดนั้นแล้วนี่ต้องมีอะไรสักอย่างที่แม้แต่ชิโร่ก็ต้องทำได้สิจ๊ะ นี่ลูกชินโนสุเกะถ้าท้อถอยง่ายๆด้วยเรื่องแค่นี้แล้วก็โตขึ้นจะทำยังไงล่ะฮะ นี่ลูกลูกเราเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอเรื่องแค่นี้ลูกมีภาระเพื่อญี่ปุ่นในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะ
นะรอหน่อยเถอะมิซาเอะลูกเรายังเด็กอยู่เลยนะ
แหมพ่อก็
นี่ชินสุเกะ พ่อเข้าใจความรู้สึกของลูกดีนะ แต่ขอให้ลูกฟังพ่อพูดสักหน่อยนะ เนื้อหอมกับสาวๆไฮเล็กหุ่นอวบอึมแพ็คหน้าตลอดเวลาเลย
ฮ่าฮ่า เอาละเริ่มกันเลยนะชิโร่
อ่าดีเลยฮึดสู้แล้ว
ไม่มีวิธีพูดที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ
เอาชิโร่ช้างน้อยไง ชิโร่ช้างน้อยดิช้างน้อย บอกว่าช้างน้อยไงเล่า โอ้
ฮะ
เออ
ทำอะไรอ่ะ
ทำได้แล้วท่าเกาช้างน้อยไงล่ะ
โถ่
โอ้โห
ย
จบ ตอนเล่นแบดมินตัน
เฮ้ย นึกอยู่แล้วมีเฉพาะอาทิตย์เท่านั้นที่พักผ่อนสบายๆได้อย่างนี้ เออ
พ่อครับพ่อมาเล่นกันเถอะ โถ่เอ้ยยังนอนอยู่อีกเหรอ โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยจักรจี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  ยังหลับอยู่จริงๆด้วยสิ
เฮ้ยสุดท้ายเด็กคือเด็กน่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองราดด้วยน้ำร้อนที่ร้อนๆดูดีกว่า
เอ้ยหลับสบายจังเลยตื่นดีกว่านะ
ตื่นแล้วเหรอครับพ่อครับ
เออตื่นแล้วแต่ว่ายังไม่อยู่ในอารมณ์ที่ทำอะไรได้เลยนะพ่อเนี่ยนะ
เหรอเหรอเหรอ งั้นพ่อก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะครับแค่มาเล่นกับผมก็พอ
อืมเออคือว่าตอน
ตอนนี้ผมอยากเล่นกับพ่อน่ะ
นะวันอาทิตย์ทั้งทีพ่อขอพักผ่อนหน่อยนะ
น่าวันอาทิตย์ทั้งทีเล่นกับลูกหน่อยนะพ่อ
แล้วอยากจะเล่นอะไรล่ะลูก
อืมก็นะอืมก็นะ
อะไรเล่า
งั้นเล่นแบดมินตันละกัน
แบดมินตัน ไม่เคยอยากจะเล่นเลยอะ เราเชิญแม่เล่นดูดีกว่ามั้ง
ก็แม่เป็นคนบอกเองว่าให้มาชวนพ่อเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยถูกแซงหน้าไปก่อนเลยเนี่ย อ่ะงั้นไปเล่นกับชิโร่ดีมะฮะ
ชิโร่ก็บอกด้วยว่าให้มาชวนพ่อไปเล่นแบดมินตันนี่นา
ก็ชิโร่มันจะพูดได้ไหมยังไงเล่า
เหรอพ่อนี่ทำไมถึงได้รู้แล้วว่าผมพูดโกหกอ่ะ
<laughs> ก็รู้นะสิ
เอาละนะพ่อ
มาเลยพร้อมอยู่แล้ว
นี่อ้าว
<laughs>
เอาละนะพ่อ
จ้าจ้า
นี่
<laughs> ตีดีๆหน่อยสิ
เออครั้งนี้แล้วพ่อ นี่
เออแล้วก็หน่อยสิ
นี่นะนี่นะนี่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  ได้แล้วตีแล้วตีตีตีแล้ว
เออ ยังเลย เอาละต่อไปตามพ่อเป็นคนเสิร์ฟบ้างนะ เอาละนะ ฮึบนี่
นี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่ อ๋อ เฮ้ย ล็อกเก็ตของผมหายไปไหนแล้วอ่ะ แล้วที่ใช้ตีอยู่หายไปแล้วอ่ะ
เขาเรียกแล็กเก็ตบินมาอยู่ที่นี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 
อ้าว
ให้ดูสิ ทางเงี้ยมองลูกขนไก่ได้ดี อ่านี่ทำอย่างนี้นะนี่ดูดูให้ดีนะอ่ะอ่านี่ แล้วก็ตีเบาๆนะอย่างนี้นี่อ่ะ
เบา วิขึ้นราคาเอ
อ่าช่วยไม่ได้นะ
้ย
เฮ้ย จินสุเกะ อ่ะเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะช่วยบอกหน่อยดิ ฮะ
อีกนิดเดียวครับพ่ออีกนิดเดียวเองอ่ะ
ไม่ใช่บอกว่านิดเดียวบอกว่าซ้ายหรือว่าขวา ทางไหนอ่ะ
อ๋อ เออซ้าย ทางซ้ายพ่อซ้ายซ้ายพ่อพ่อซ้าย
ซ้ายนะซ้ายนะ
ไปอีกพ่อไปซ้ายอีกหน่อยหนึ่งซ้าย
ยังอีกเหรอซ้ายอีกเหรอฮะ
บอกว่าทางซ้ายอีกไงล่ะพ่อ
ฮะซ้ายอีกเหรอซ้ายซ้ายซ้า
เอา
ย